นู้รีวิวตอนจะอ้วกทีคือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันจะอ้วกจริงแล้วมันแบบ2 วันที่ผ่านมาที่ผมเล่นลิเกนะผมปวดหัวมากมันเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมน่าจะกินข้าวน้อยแล้วเหมือนแบบเล่นเล่นเล่นไปแล้วแบบพลังหมดมันก็เลยจะอ้วก คือแบบอมไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ ก็จะพัฒนาตัวเองในการที่กินข้าวเยอะๆนะครับก่อนแสดงนะครับเพราะว่าเวลาแสดงเราใช้พลังเยอะนะครับนอนเยอะแต่ว่ากินน้อยครับ เป็นกฤษดาเป็นคนนอนเยอะแต่กินน้อย สั่งแล้วขอบคุณพี่เนทครับจะ500ฮอตแล้วขอบคุณครับ ความดันขึ้นจริงเหรอ <coughs> ทานวิตามินซีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ จ้าเอขอบคุณครับ เอขอบคุณครับเอยังไม่ได้เสื้อเลยรอบนี้เดี๋ยวไว้รอบ2แล้วกันนะ488ยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับทุกคน เพิ่มโปรตีนเยอะออกกำลังกายด้วยครับ แม่ใหม่เพื่อนครับพ่อบอกว่าดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณหมวกคาวบอย ขอบคุณคุณพี500แล้วค่ะ500ฮอตใช่ไหม อ๋อเอไปหาซื้อเสื้อในกลุ่มต่อมาแล้วโอเคขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนะ จำได้ครับเจอที่ชัยนาทด้วย <coughs> ต้องมาโคราชบ่อยๆเดี๋ยว13ไปครับ โอเรียบร้อยขอบคุณครับทุกคนวันนี้ใครเคยซื้ออ่ะอุ๊ย ขอบคุณครับ โอ้ my god เดี๋ยวเจอกันยุทธยาขอบคุณครับ โอ้ยขอโทษผมกดผิด ผมกดเชิญใครไปไม่รู้ ขอโทษครับ ขอบคุณแว่นดำน้ำด้วยนะครับ เจนนี่ขอโทษทีกดผิด ทิ้งซีรีส์มาดูน้องนูดูน้องนูก่อนซีรีส์ไปดูย้อนหลัง <coughs> จริงเหรอไปถามได้มาใครดื้อสุดในคณะจริงเหรอผมจริงเหรอ แถวสมุทรปราการเดี๋ยวเจอกันได้ครับลงรักกฤษดาไม่ไหวขอบคุณครับ ซื้อบัตร วันที่9แล้วขอบคุณครับ ทำเสื้ออีกไหมเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวเปิด pre-order ให้รอบ2ครับ และคือเปิดแค่รอบเดียวพอแล้วไม่ขายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ยังไง ค่อยว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตดูตามความเหมาะสม รู้จักกับแพงเมืองจีนมาคอมครับ อุ้ยขอบคุณครับแว่นอันที่2แล้ว อุ้ยน่ารักจังเลย คิดถึงเราใช่ไหมล่ะทุกคน ฉันไปแอบไปไลฟ์ในเพจมา2 วัน สวัสดีครับต้นเตย คิดถึงมาก พี่ใส่เสื้อไซส์ M ครับขอบคุณพี่เบงพินครับ วันไหนที่เรามีงานอะไรก็ มาดูมา support มาให้กำลังใจพระเอกกันเยอะๆเนาะ นะครับเป็นกำลังใจให้กัน ทุกคนอย่าลืมกดนะกดอีก ตอนนี้ขายได้กี่เสร็จแล้ว เราเจอสมุทรปราการนะคะได้เลยถ้าเจอ <coughs> กันนะเข้ามาทักทายกันนะเพราะว่าผมสายตาสั้นนะ เข้ามาทักทายกันนะครับเดินเข้ามาเลยว่ามาจาก TikTok นะครับ ตอนนี้ขายได้ กี่เซตละ130 เซต มีคนกดยืนยัน130 เซตแล้วนะครับขอบคุณนะครับ5 เซตอุ้ยขอบคุณพี่หนูครับพี่หนูน่ารักมากพี่หนูน่ารักมากพี่หนูน่ารักมากขอบคุณพี่นัตตี้ด้วยนะพี่นัตตี้คิดถึงหนูไหมอ่ะหนูไม่ได้มาไลฟ์ในนี้เลยอ่ะ อยากไปถ่ายรูปคู่ด้วยจังเลยไม่มีโอกาสรอไป ได้ผมเชื่อว่าทุกคนฟังผมนะทุกคนที่ ถามว่าจะได้เจอไหมนู่นนี่นั่นทุกคนผมเชื่อว่าวันข้างหน้าหรือว่าฤดูกาลหน้าหลังจากหน้าฝนไปแล้ว ผมเชื่อว่าลิเก ของเราบ้านบารมีนะครับพร้อมน้องนุ่นเนตรชนกจะได้ไปทุกจังหวัด นะครับใน ละแวกที่ คือไปทุกจังหวัดอะอยากไปทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยนะครับ หรือว่าเป็นจังหวัดที่แบบเราไม่เคยไป ยังไงผมว่าเชื่อต้องได้ไปคิดถึงเหมือนกันหลังนู้น19มีพี่เสมอขอบคุณครับพี่นัตตี้ผมเชื่อว่าทุกจังหวัดผมจะได้ไป เพราะว่าพวกผมจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีเพื่อให้มีเจ้าภาพติดต่อหางานไป และเมื่อเราได้ไปเล่นเราก็จะได้เจอกันนะไกลๆรอที่เพชรบุรีขอบคุณครับรอเจอกันที่อ่างทองขอบคุณครับ สมุทรสงครามขอบคุณครับพิจิตรรออยู่ขอบคุณครับพิจิตรก็เป็นครั้งแรกของทีมงานบ้านบารมีเลยนะครับตื่นเต้นมากๆหวังว่าชาวพิจิตรจะมาให้กำลังใจแล้วก็ให้การต้อนรับเรานะครับ สั่งแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับทุกคนฝากกดยืนยันให้ด้วยนะคนละ199 บาทเองวันนี้มาให้แบบว่าราคาถูกเลยถูกมาก ถูกเกินไป เดือนตุลาลพบุรีขอบคุณครับรอลพบุรีขอบคุณครับ เจอกันอยู่ขอบคุณครับ อุทัยธานีรอนะคะใช่ มีอุทัยด้วย ช่วย support กันนะครับทุกคนแล้วหลังจากนี้มันจะมีงานแบบ เนี่ยหลังจากที่ผมแสดงลิเกกับน้องนุ่นมา2 เดือนกว่า เนี่ยเดือนต่อไปเข้าเดือนที่3 <coughs> มันเป็นอะไรที่ ผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ผมได้รับโอกาสใหม่ๆเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเดี๋ยวมี ได้ไปขึ้นกับคนนั้นคนนี้ซึ่งผมแบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยครับ มันตื่นเต้นมากๆก็เลยอยากขอกำลังใจจากทุกคนนะไม่ว่าผมจะทำงานอะไร ไม่ว่าผมจะไปโชว์ที่ไหนถ้าไปได้ ไปให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็หรือว่าไปไม่ได้ก็ส่งกำลังใจมาให้กันนะครับผมมันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเพราะผมตื่นเต้นมากๆมันเป็นงานใหม่อ่ะแล้วพวกผม มือใหม่กันหมดอย่างเงี้ยครับ ก็เลย จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ แล้วก็ไปขึ้นแบบมีข่าวมาว่าแบบ ไปขึ้นกับพี่ๆศิลปินที่ดังๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่เลยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมนะ ชื่อคุณเป็นแล้วครับเสียงแนทครับแนทน่าจะได้อะไรใหญ่ๆ เป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณครับทุกคนเพราะว่าผมตื่นเต้นนะผมก็ยังไม่เก่งผมพูดเลยว่าผมยังไม่เก่ง เพราะว่าผม เป็นคนที่ไม่ค่อยมีพรสวรรค์หรือว่าอะไรเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่า ผมอะ ไม่คือผมตั้งเป้าหมายของผมไว้ว่า ตั้งแต่เด็กแล้วว่าวันหนึ่ง เราวันข้างหน้าเราอยากเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย วันข้างหน้าเนี่ยคือณตอนเด็กที่ผมคิดไว้ว่าวันข้างหน้าที่ผมอยากเป็น ผมไม่อยากเป็นศิลปินที่ผมเก่ง แต่ผมอยากเป็นศิลปินที่ คนรักอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีพรสวรรค์เราเลยเราไม่เก่งเท่าใครหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วครับ แต่เราจะเป็นศิลปินที่ มีคนรักเยอะๆครับ เป็นศิลปินที่ดีของคนดูอะไรเงี้ย ผมยังไม่เก่งหรอกครับ ผมก็ต้องพัฒนากันไปอีกเยอะเลยเป็นกำลังใจพี่นะขอบคุณนะครับอนิสรา สุโขทัยมีโอกาสได้พบกันไหมผมว่าได้พบแน่นอนครับ ทุกคนอย่าลืมกดยืนยันส่งใจปิ้วๆคำครับรักเสมอคำครับ นั่นแหละครับผมคิดไว้แบบนั้นนะว่าไม่อยากเป็นศิลปินที่เก่งกาจอะไรมากมายหรอกครับแค่อยากเป็นศิลปินที่คนรักใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เมตตา ครับ ผมก็จะใช้ความ บริสุทธิ์ใจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรความใส่ซื่อแบบความบริสุทธิ์อ่ะคือความจริงใจ เราจะเป็นศิลปินที่จริงใจแล้วกันนะครับ คนรู้จักเยอะแล้วขอบคุณครับก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งครับขอบคุณนุ่นเนตรชนกครับผมจะพูดเสมอว่าผมมาถึงนะทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะนุ่นเนตรชนกแล้วก็ ความพยายามความอดทนแล้วก็กำลังใจจากพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย และที่สำคัญ ก็คือแฟนคลับ FC ที่รักและเมตตาผม ผมถึงมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ ผมไม่เคย ถ้าผมจะเลือกได้อะ สิ่งที่ผมจะให้เครดิต ก็คือพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย แล้วก็น้องนุ่นเนตรชนก แล้วก็ความพยายามความอดทนของผม ที่ทำให้มาถึงทุกวันนี้ได้ ครับ ก็ผมบอกแล้วว่าวันแรกที่ผมเล่นกันนะผมไม่มีคิดเลยนะว่า ผมต้องดังผมต้องดีผมต้องโด่งดังเท่านั้นเท่านี้ผมไม่เคยคิดผมแค่ออกไปทำหน้าที่ศิลปิน ลิเก คนหนึ่งที่ผม ได้รับโอกาสผมก็ออกไปแสดงหน้าเวทีให้เต็มที่ที่สุดจะดีไม่ดีจะถูกใจไม่ถูกใจคนดูเป็นคนตัดสิน ครับ และเมื่อวันนี้มันมีคนรู้จักผมมากขึ้นผมจะไม่มีวันทรยศ ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่มันเป็นจริง ก็คือคนรู้จักผมได้เพราะว่านุ่นเนตรชนก และกำลังใจที่ดีของผมอันดับแรกคือพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย และที่เหลือก็คือแฟนคลับ FC ที่ช่วยสนับสนุนครับผมชัดเจนมาก คนอื่นจะยังไงไม่รู้ นะครับคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้ ว่า เป็นเพราะตัวเขาเองหรือว่าเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่ผมพูดตรงนี้เลยว่าผมเป็นเพราะ พ่อแม่พี่ชาย แล้วก็น้องนุ่นเนตรชนกและความอดทนของผม และความพยายามของผม นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบ support ผมรักผมอะไรขนาดนี้ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะมีวันนี้เหมือนกัน วันที่คนมานั่งแบบว่าดูไลฟ์สดเรา 3-4 พันคนนั่ง ซื้อสินค้าเราอะไรเงี้ยครับ <coughs> ผมพูดชัดเจน ผมพูดชัดเจนเลยครับ เพราะมันคือเรื่องจริง เรา จะทำอะไรอ่ะอย่าทรยศความจริงแล้วก็ความถูกต้อง ขนาดผมเป็นแบบเนี้ยคนรักผมมากขนาดเนี้ย ผมจะไม่มี วัน เหลิง นะครับไม่มีวันเหลิงหรือว่าไม่มีวันหลงตัวเองแน่นอนจำไว้เลย ไม่มีวันเหลิงและไม่มีวันหลงตัวเองแน่นอน นะครับ เพราะว่า คือจะบอกพูดไงเนี่ย แต่ตัวจริงขอบคุณครับมารอมาเจอเลยที่เพชรบุรีมีแน่นอน นั่นคือเรื่องจริงครับ ขอบคุณครับ แล้วหน้าเวทีผมก็เห็นบางคอมเมนต์บางอะไรเงี้ยแบบว่า น้องนุ ได้รางวัลมากกว่าน้องนุ่นอะไรเงี้ยผม ไม่อยากให้คิดแบบนั้น หนึ่งคือต่อให้ผมจะได้มากกว่าเขา หรือว่าผมจะ อะไรกว่าเขา ผมไม่มีวันลืม ว่าผมมาวันนี้ได้เพราะใครแล้วก็ผมก็จะ ตอนเนี่ยณวันนี้ถ้าสมมติผมได้รางวัลเยอะกว่าเขามากเลย หน้าเวทีเอาไปเล่นด้วยกันเนี่ยว่าผมได้รางวัลเยอะกว่าเขามากเลย ผมไม่อยากให้มองตรงนั้นนะผมอยากมองที่ว่าต่อให้ผมจะได้รางวัลมากแค่ไหนผมก็ยัง support นุ่นเนตรชนก เหมือนเดิมตลอด ผมพูดแค่นี้ ใช่ทุกคนจะรู้ ต่อเรื่องพวกนั้นนะมันเป็นเรื่องเพราะผมก็ไม่รู้อุ๊ย นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมไปเล่นลิเกอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าณวันนี้ ผมจะได้รางวัลเท่าไหร่ ผมจะได้รางวัลมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ผมมีหน้าที่แค่ผมออกไปร้องเกี้ยวกับนุ่น ถ้าเล่นดำดงนะผมต้องร้องเกี้ยวกับนุ่นแสดงมาเล่นลิเกออกมาไงให้คนรักเล่นไง ให้มันออกเป็นผลงานที่ดี นะครับ ก็ พูดเจ็บอ่ะ ครับ ก็รักผม ครับ ผมบอกเลยว่า ต่อให้ผมจะได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าณวันหนึ่ง มันจะ ได้มากจนแบบ หรือยังไงแล้วสมมติแม่งเริ่มพูดไม่ถูกละ พูดไม่ถูกอ่ะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกอ่ะผมอยากให้ทุกคนรู้ความรู้สึกผมอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะ ใช่ก็บางทีเราเห็นคอมเมนต์นั่นแหละเราก็ถามว่าเราดีใจไหมที่เราได้รางวัลเยอะเราดีใจ นะ แต่สมมติบางภาพอะไรที่มันออกมาแบบน้องนุได้เยอะกว่าน้องนุ่นอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มองตรงนั้น ต่อให้ผมได้เยอะกว่าเขามากแค่ไหน ผมก็จะ support นุ่นเนตรชนก ตลอดไป แค่นั้น ขอบคุณพี่หนุ่มครับ ผมก็จะ support ตลอดไปครับ แล้วผมจะพูดเสมอว่าผมมาถึงทุกวันนี้ เพราะนุ่นเนตรชนกและกำลังใจที่ดีจากพ่อแม่ แล้วก็พี่ชายที่คอยประคับประคองผม และที่สำคัญก็คือแฟนคลับ FC ใช่ครับมันมีพี่คนนี้บอกว่า ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเพราะว่าดูการกระทำก็รู้แสดงออกมาจากใจอะไรขอบคุณมากครับ